ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมาพ้อกับอจวน้อยแล้วครับผม อ่ามื้อนี้กะสิพาพี่น้องมาเบิง อ่าวิธีการลงเชื้อเห็ดกับต้นกล้ายางนา อ่าบ่ธรรมดาเด้พี่น้องบ่ธรรมดา ต้นกล้ายางนา สวยๆทั้งนั้น บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง อ่าดูจากปากถุงขึ้นมาความสูงของเขา อ่าอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซน อ่าหกสิบถึงเจ็ดสิบเซนครับพี่น้องครับ วัดจากปากถุงขึ้นมา อ่าหกสิบถึงเจ็ดสิบเซนไม่ธรรมดา อ่าคัดพิเศษให้ครับพี่น้องครับต้นงามๆต้นเรียวๆ อ่าต้นงามๆต้นเรียวๆพี่น้องครับ อ่าจัดแยกไว้ทาแล้วนะครับมีลูกค้าออเดอร์มานะครับหลายอ่าเป็นพันครับพันต้น อ่ากำลังทยอยทำให้ดูแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอให้ดู อ่า ทีนี้ก็จะมา อ่าพาพี่น้องเบิ้งวิธีลงเชื้อเห็ดกับต้นยางนาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าค่อยๆเทค่อยๆริน ใส่รอบหนึ่งครับนี่รอบสองครับพี่น้องครับ อ่าใส่ให้เขาได้สามารถ อ่าดูดเข้าไปอยู่กับรากฝอยของเขา อ่าซึ่งถ้ามันอยู่ในถุงจังซี่นะรากเขาก็จะอยู่ภายในถุงเท่านั้นนะ เทไปให้เขาดูดซับเอาหลายๆอุ้ยล้นแห้ง กันเทหลายกันล้นจังซี่แหละครับพี่น้องครับเสียหาย แต่ก็บ่เป็นหยังครับ โซเจ๊ง <laughs> ว่าตั้งแต่ลูกค้า ได้ดิบได้ดี อ่ะมันที่เปลืองน็อตเปลืองนิดเปลืองน้อย อ่าเลียราดหกเลียราดจังน้อยก็บ่เป็นหยังครับ อ่านี่คือรอบสองแล้วในการใส่เชื้อเห็ด อ่า รอบสองแล้วนะ เห็ดป่าคูก๊อบโดยอจวน บ่ธรรมดาเด้พี่น้องเชื้อเห็ดจดทะเบียนการค้าถูกต้องตามกฎหมาย บ่แม่นเอาน้ำมาให้ขวดขายพี่น้องเด้ เชื้อเห็ดของดีของแท้ของคุณภาพ อ่าของดีของแท้ของคุณภาพ บ่ธรรมดาวันเถอะ อ่า ปึ๊บ อ่า อันนี้ก็อีกชนิดหนึ่งเมื่อกี้อ่าใส่เห็ดเผาะ อันนี้ก็ใส่อ่าเห็ดไข่ เห็ดไข่ที่หอมๆจักหน่อยพี่น้อง ดอกหอมๆจักหน่อย นะเวลามา ย่างไฟแล้วก็มาทำเป็นน้ำพริก หอมอร่อย ของแซ่บอย่าบอกใครเชียว นะครับ ถ้าย่างใส่เสื้อเห็ดเข้าไปเห็น ย่างขี้ลายก็ต้องสองรอบบ่แพงนี่ครับ หัวเชื้อเห็ดเข้มข้นไม่ผสมน้ำ ไม่เอาเปรียบลูกค้า นะครับทำให้มาตรฐาน นะครับบ่ย่านว่าที่สินสิเปลือง เฮ็ดดีๆให้กับลูกค้าไปเลย ทำดีๆให้ลูกค้าไปเลย นะครับ จึ๊บ แต่ว่าธรรมดาได้พี่น้อง มันก็จะค่อยซึมลงไปซึมลงไป นะ ไปอยู่ภายในรากต้นไม้นะครับบ่ธรรมดาพี่น้อง ต้นยางนานะครับ ต้นแข็งแรงสมบูรณ์ความสูงของเขาตีอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร อ่าบ่ธรรมดาบ่ธรรมดาใบสวยงาม เขียวดีนะครับเขียวดีนะครับ พร้อมที่จะแทงยอด เมื่อเอาลงดินก็สามารถแทงยอดต่อได้เลยนะครับ ผู้ใดสนใจ ต้นกล้ายางนา นะอย่าไปยึดติดกับความรู้เดิมๆครับไอ้ยังตะกอนโครงการปลูกต้นตะกูยักษ์ แล้วเหมือนกับจะล้มเหลว ต้นกล้ายางนาเป็นไม้ป่าเศรษฐกิจอีกแบบหนึ่งที่ จะสร้างรายได้ให้กับพี่น้องอย่างมั่นคง ซื้อต้นกล้ายางนาใส่เชื้อเห็ดป่ากับอจวน เอาไปปลูกนะครับจักสิบปีขายแต่ต้นหนึ่งสองสามหมื่น ต้นหนึ่งนี่ครับสองสามหมื่นสิบต้นกับสองสามแสน มาถ้าร้อยต้นละก็สองสามล้านครับหลายก็ร้อยต้นละครับเป็นเศรษฐีแน่นอน อ่าอย่าคิดหลายครับ คิดหลายก็คือจังซีเรียส คิดเล่นๆก็คือจังไรสาระ อ่าตั้งใจจะปลูกปลูกเลย ปลูกเลยตั้งใจจะปลูกปลูกเลยนะครับ กับอจวนมีหลายขนาดมีหลายไซส์ แต่ที่ขายดีแล้วก็ลูกค้านิยม ก็คือไซส์เล็ก อ่าไซส์เล็กก็คือถุง อ่าถุงสองคูณหก ลำต้นก็อวบอิ่มดี อันนี้คัดพิเศษนะครับสำหรับลูกค้า วี ไอ พี นะครับ ปกติแล้วก็สิลำต้นเนี่ยอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ แต่ว่าบางต้นก็เลยคัดให้เลยบ่ บ่เสียดาย ส่งเสริมให้พี่น้องเอาไปปลูกไว้ในที่เจ้าของบ้านเจ้าของปลูกแล้วตัดขายในอนาคตบ่ธรรมดาพี่น้อง อ่าผู้ใดสนใจ อ่าผู้ใดสนใจหัวเชื้อเห็ดป่า อ่าผู้ใดสนใจพันธุ์กล้าไม้นะครับติดต่อหาอจวนได้อันนี้ก็คือส่วนนิดส่วนหน่อยครับผม เอามาเบิ่งหลายบ่ได้นะครับเอามาเบิ่งหลายบ่ได้ อ่าเอามาเตรียมไว้ให้ลูกค้าที่เพิ่นสั่งออเดอร์มานะครับต้นกล้ายางนาไซส์มาตรฐาน หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร อ่าต้นกล้าธรรมดาใส่เชื้อเห็ดเข้าไปยิ่งเพิ่มมูลค่าโตเร็วกว่าปกติหลายเท่าตัว อ่าผู้ใดสนใจลองติดต่อสอบถามมาเบิ่งนะครับเนาะ อ่าขออนุญาตฝากเบอร์ครับพี่น้องครับ อ่าศูนย์ แปด สาม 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 แปด แปด เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม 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 แปด แปด เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด สาม สี่ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด สาม สี่ ศูนย์ เก้า หก อ่าศูนย์ แปด แปด ห้า หนึ่ง สาม สอง สอง สาม สาม ศูนย์ แปด แปด ห้า หนึ่ง สาม สอง สอง สาม สาม ให้ไว้สามเบอร์พี่น้องติดทุกเบอร์แน่นอน อ่าบันทึกชื่อเข้าไปว่าอจวนหรืออาจารย์วินัย มันก็สิเด้งไลน์ขึ้นมาโดยอัตโนมัติครับพี่น้องครับผู้ใดสนใจ ติดต่อสอบถามมาเว้ามาจากันเบิ่งครับผม สินค้าดีสินค้าคุณภาพถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เชื่อถือได้นะติดต่อมาสอบมาถามกับอจวนบงเนาะครับเนาะอ่าคลิปนี้อ่อนซ่อนแห้งอ่อนซ่อนหลาย ต้นกล้ายางนาใส่เชื้อเห็ดป่า อ่าของแท้แน่นอนครับผม อ่าขอบคุณและสวัสดีครับ